ข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานสถิติจังหวัดสกลนคร วันจันทร์ที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 8:30 น. นายราชศักดิ์ ยึรัมย์ สถิติจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวอิสรีย์ วัฒนาเศรษฐ์ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการ และนางสุกัญญา แดงวิเศษ สถิติและดิจิทัลอำเภออากาศอำนวย สำนักงานสถิติจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อำเภออากาศอำนวย ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2568 โดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม มีนโยบายปรับบทบาทสถิติจังหวัด เป็นสถิติและดิจิทัลจังหวัด และดิจิทัลอำเภอ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในระดับพื้นที่ รวมถึงได้ประชาสัมพันธ์ภารกิจของกระทรวง และงานโครงการต่างๆ ของสำนักงานสถิติจังหวัดสกลนคร เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายกับผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำชุมชน และประชาชนในระดับพื้นที่ โดยมีนายสุทธิเมศวร์ บุญแสนกุลธวัช นายอำเภออากาศอำนวย เป็นประธานในการประชุม ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภออากาศอำนวย อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร